คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของกลุ่มแบงค์ใหญ่ แบงค์ใหญ่เนาะมี สาม ตัว สาม ตัวนะครับ ตอนนี้ข่าวของ หนึ่งในสามนี้รุนแรงมากเลย ที่ไปลงทุนกับ Bitkub ใช่ไหมนะครับ อืมนะครับ แต่ผมจะบอกว่ามันถึงจุดขายแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกัน ตัวแรกเป็น K-Bank ครับ ตัวที่สองเป็น บี บี แอล นะครับ ตัวที่สามเป็น เอส ซี บี นะครับ ดูตัวแรกก่อน K-Bank ครับ ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหกหนึ่ง เป็นเทรนขาขึ้นถูกไหม นะครับ ต่อไปเป็น บี บี แอล ครับ ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่งสี่ เป็นเทรนขาขึ้นครับ เพราะมันอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันไง ใน Time Frame Day นะครับ ต่อไปเป็นแม่มณี ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์เจ็ด มุมมองเป็นขึ้นเช่นกันนะครับ นะประมาณนี้ประมาณนี้ เอาแล้วทำไมผมบอกว่า กลุ่มแบงค์ให้ขายได้ อะนะครับ เดี๋ยวดูมุมมองแนวรับแนวต้านนะครับ ดูตัวแรกก่อน ย่อย่อย่อ อ่านรอบอ่านรอบอ่านรอบ คุณดูรอบเขานะ คุณดูรอบเขานะ ฐานอยู่นี่นะ ยิง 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 ตรงไหนแนวต้าน เอาใหม่นะ นี่ ไปนี่ ไปนี่ ตรงไหนแนวต้าน ตรงนี้ครับ แนวต้าน ถูกไหม ถึงแนวต้านแล้วก็ขายไง ถูกไหม ถ้าเกิดเขาย่อมาตามตลาด ใครจะไปรู้ว่าย่อไม่ย่อถูกปะ พอถึงแนวรับเราค่อยเข้า แนวต้านขาย ถูกไหมนะครับ เอาผมให้ดูแบบนี้ กรอบปัจจุบันของ K-Bank กรอบปัจจุบันของ K-Bank นะ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าถูกปะ แบบนี้ ไปข้างหน้าแบบนี้นะ นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน ถูกไหมนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท แนวรับในกรอบปัจจุบัน หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ซึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้ K-Bank อยู่โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันถูกปะ ถูกไหมถูกไหมนะครับ โซนแนวต้านเป็นขาย โซนแนวรับเป็นเข้า ถูกไหมครับ แนวรับแรก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า แนวต้านแรก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ซึ่งแน่นอน ถ้าพรุ่งนี้ K-Bank ผ่าน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ได้มองขึ้น แต่ถ้าหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า มองลงเลยนะ มองย่อเลยนะ มองย่อเลยนะ ระวังนิดนึงนะครับ คนมีทุนสูง อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้า K-Bank หลุดแนวรับหลังพิงฝา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท จะย่อแบบรุนแรงพร้อมดึงตลาดลงด้วย อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โซนปลอดภัยที่ผมเห็นว่ามองแล้วปลอดภัยนะ ของ K-Bank นะครับ โซนปลอดภัยมันจะอยู่ใต้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะนะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งแบบว่าข่าวแบงก์ยังดีอยู่ เออ อย่างนี้ว่ะ ข่าวแบงก์ยังดีอยู่ ข่าวแบงก์ยังดีอยู่นะครับ ถ้า K-Bank เบรก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ได้เนี่ย โอกาสที่เขาจะขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทก็มี ก็มีนะครับ นะครับ คุณได้ราคาโซนปลอดภัยไปแล้วนะ นะครับ ใต้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ แต่บอกก่อนว่าคนที่ทุนเหนือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อ่ะ ถ้าวันใดวันหนึ่ง K-Bank ลงมาหลุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คุณต้องหนีนะ เพราะว่าโซนปลอดภัยอ่ะ มันอยู่ใต้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า เพราะมันอยู่โซนแนวรับในกรอบปัจจุบัน แต่โซนปลอดภัยของผมในแนวคิดผมอ่ะ มันอยู่โซนนี้ คือใต้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ต่อไปเป็น บี บี แอล อ่ะ คุณดูรอบ บี บี แอล คุณดูรอบนะ ตอนนี้ บี บี แอล อยู่แนวรับหรือแนวต้าน อืม เอาใหม่ไหม ทันไหม แนวต้าน บี บี แอล นะ บี บี แอล นะนะครับคนมีของอย่าเพิ่งตกใจครับเดี๋ยวดูแผนก่อนนะครับ กรอบปัจจุบันของ บี บี แอล กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แบบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน อ่ะประมาณนี้นะ แนวต้านในกรอบปัจจุบันหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท เป๊ะๆแนวรับในกรอบปัจจุบันหนึ่งร้อยบาทเป๊ะๆเช่นกัน ครึ่งทางเท่าไหร่เนี่ย บี บี แอล หนึ่งร้อยสิบสามบาท ซึ่งแน่นอนครับจุดปลอดภัยมันต้องหนึ่งร้อยสิบสามบาทถูกไหม เพราะมันอยู่โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้หนึ่งร้อยสิบสามบาทถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับตอนนี้มันเป็นโซนแนวต้าน นะครับ ซึ่งแน่นอน ไอแนวต้านในกรอบปัจจุบันเนี่ยมันคือไฮของวันนี้เลยมันคือแนวต้านแรกด้วยนะครับ แนวรับแรก คือโลของแท่งเทียนปัจจุบัน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า คนที่มีทุน เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ บี บี แอล นะ ถ้าหลุดหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หรือ หลุดตรงนี้ หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ขาย หมายถึงคนที่มีทุนเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถ้า บี บี แอล หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า มันเป็นแนวรับหลังพิงฝา มันจะลงแรง ถูกไหมคุณก็เทคกำไรก่อนได้นะครับจะได้กำไรเท่าไหร่ก็ต้องเทค เพราะว่ามัน มันจะย่อได้แรงไงถ้าหลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เอามาดูโซนปลอดภัยผม วันนี้มาทำเกี่ยวกับโซนปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ โซนปลอดภัยของ บี บี แอล เนี่ย ต้องใต้หนึ่งร้อยเจ็ดบาทถึงหนึ่งร้อยบาท โซนปลอดภัยของ บี บี แอล ใต้หนึ่งร้อยเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยบาท แต่จริงๆแล้วอ่ะมันปลอดภัยตั้งแต่ หลุดหนึ่งร้อยสิบสามแล้วล่ะ เพราะมันเป็นโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้หนึ่งร้อยสิบสามบาทถึงหนึ่งร้อยบาท อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า บี บี แอล พรุ่งนี้นะเบรกหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทได้เนี่ย สมมุติทุนคุณแบบเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ บี บี แอล มีโอกาสวิ่งไปในแกลบเหลืออีกจาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะประมาณนี้ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดทุนที่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ หลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ถอยก่อนครับ เพราะว่าไอ้กองเนี้ย ไอ้กองเนี้ยมันก็เป็นโซนแนวต้านแล้วโซนแนวต้านแล้วนะครับอืม ลงไปรับใต้หนึ่งร้อยสิบสามหรือว่าใต้หนึ่งร้อยเจ็ดบาทถึงหนึ่งร้อยบาทมันจะมันจะปลอดภัยอยู่นะครับประมาณนี้ บี บี แอล เนาะนะครับ ต่อไปเป็นตัวเด็ดเลย แม่มานี แม่มานี เอส ซี บี ครับอ่ะดูรอบดูรอบ ดูรอบนะนะครับ รอบนี้ ตอนนี้คุณอยู่แนวต้านไหม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเนี่ย อืม นะครับ คุณอยู่แนวต้านไหมอืมนะครับ แล้วก็ คือมีข่าวดีนั่นแหละนะครับตัวนี้มีข่าวดีนั่นแหละแต่ มันเป็นข่าวดีในโซนแนวต้านแล้วอะ ถูกไหมนะครับ ผมเข้าใจว่ารายย่อยอาจจะเห็นว่าทุกอย่างมันดีไปหมดนะครับ แต่ตลาดหุ้นเหมือนโลกมายานะครับ อะไรที่ว่าดีนะครับ คนที่เป็นรายย่อยก็จะเข้าไปลุม แต่รายใหญ่เขาจะขายงงไหม เออคุณต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า แล้วจากตรงเนี้ย ทำไมมันไม่มีข่าวดีจากตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำไมไม่มีข่าวดี ทำไมข่าวดีไปอยู่บนนี้ไปอยู่ใกล้ตรงนี้ไปอยู่ใกล้ตรงนี้ถูกไหม นี่คือ เกมราคาของตลาดหุ้นนะครับระวังนิดนึงเนาะนะครับ แต่เข้าไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมมีแผนออกให้นะครับ กรอบปัจจุบันของ เอส ซี บี กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน ห่างกันไหมจากเท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบบาทใช่ไหม ไปหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วตอนเก้าสิบบาททำไมไม่ออกข่าว ทำไมมันออกข่าวตอนหนึ่งร้อยสามสิบห้าถูกไหมอืม คุณคิดมุมมองนี้ด้วยนะนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ เอส ซี บี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทครับ แนวรับในกรอบปัจจุบันของ เอส ซี บี เก้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับทึ่งทางเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหกสาม อ่าซึ่งแน่นอน ซึ่งแน่นอนเลย สิ่งปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ใต้หนึ่งร้อยสิบสาม แต่ตอนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับปิดแดงด้วยนะครับ แนวรับแรกหนึ่งร้อยสามสิบบาทห้าสิบตังค์แนวต้านแรก หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทห้าสิบตังค์ ถ้าพรุ่งนี้หลุดหนึ่งร้อยสามสิบบาทจุดห้าก็ย่อถูกไหม ย่อถูกไหมนะครับแต่ถ้าเบรก หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า ได้ก็จะขึ้นต่อมองไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มองไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับแต่ เอส ซี บี เนี่ย คนที่ถือทุนระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อีกครั้งนะครับ คนที่ถือทุน เอส ซี บี เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเออพูดง่ายๆดีกว่าคนที่ถือทุนหุ้น เอส ซี บี เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คือกรอบหลังพิงฝาคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ห้าสิบตังค์คุณต้องถอย นี่คือแก็ปที่เขากระโดดโชว์ขึ้นไปตอนที่มี เอส ซี บี เอ็กซ์ แล้วก็มีข่าวดีเรื่อง เอส ซี บี ร่วมทุนกับ Bitkub อีกเนาะนะครับเข้าไปถือหุ้นเนาะนะครับ คือข่าวดีในโซนแนวต้านมันเหมือน เหมือนหลอกคุณไปติดอะ อืม นะครับแล้วตอนเก้าสิบบาททำไมไม่ออกข่าวดี ถูกไหม นะครับระวังนิดหนึ่งเนาะนะครับ สรุปแผน เอส ซี บี ก็ แนวรับหลังพิงฝาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทห้าสิบตังค์ถอย ทุกราคานะครับอืม โซนปลอดภัยของ เอส ซี บี ในแนวคิดผมเนาะ ใต้หนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ถึงเก้าสิบบาทยี่สิบห้าตังค์ครับ แต่จริงมันปลอดภัยตั้งแต่ตรงนี้ละ ปลอดภัยตั้งแต่หลุดหนึ่งร้อยสิบสามละ แต่เราก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ โซนปลอดภัยจริงๆมันอยู่ใต้หนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ถึงเก้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ อ่ะมาทวนอีกทีหนึ่งมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ดู K-Bank ก่อน โซนปลอดภัยของ K-Bank เนาะ อ่ะผมทำไว้ตรงนี้ให้แล้วกัน เผื่อใครเขาสแคปหน้าเอาไปเก็บไว้อ่านะครับ โซนปลอดภัยของ K-Bank ก็ถ้าพูดเลขกลมๆก็ใต้หนึ่งร้อยสิบห้าบาท ใต้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทถึงประมาณ หนึ่งร้อยสองบาทหนึ่งร้อยสามบาท อ่ะประมาณนี้ครับ โซนปลอดภัยของ บี บี แอล นะครับ ใต้หนึ่งร้อยเจ็ดบาท อืมนะครับโซนปลอดภัยของ บี บี แอล นะครับ โซนปลอดภัยของ เอส ซี บี นะครับ ถ้าพูดเลขกลมๆก็ ใต้หนึ่งร้อยห้าบาทแล้วกัน เอส ซี บี นะครับ โซนปลอดภัยของ เอส ซี บี ใต้หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ประมาณนี้ครับ หุ้นใหญ่เนี่ย หุ้นใหญ่เขาเป็นหุ้นใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นกองทุนเทรด นะครับ แล้วผมจะบอกก่อนว่าการทำกำไรของรายใหญ่เนี่ย ไม่ได้มีหุ้นอย่างเดียว ไม่ได้มีหุ้นอย่างเดียวนะครับ เขามี ทั้ง Single Stock ด้วย ทั้ง ที เอฟ อี เอ็กซ์ ด้วย นะครับ เขาสามารถเล่น หุ้นใหญ่ แทงลงได้ด้วย เรียกว่า Single Stock ถ้าเกิดพูดเป็นภาษา ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเรียก ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเรียก ที เอฟ อี เอ็กซ์ หุ้น ที เอฟ อี เอ็กซ์ หุ้นนะนะครับ หน้าตามันเป็นเยี่ยงนี้ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะ ผมจะเจอไหม K-Bank นะครับ ซีรีส์ Z อ่ะ นี่ครับ นี่คือหน้าตาของ Single Stock K-Bank นี่นะ สามารถ แทงขึ้นได้ แทงลงได้ เหมือน ที เอฟ อี เอ็กซ์ เลยนะครับ แล้วก็ Single Stock ของ บี บี แอล นี่ครับ แต่มันต้องใช้พอร์ต ที เอฟ อี เอ็กซ์ เล่นนะ นะครับ นี่คือ สามารถ แทงขึ้นได้ แทงลงได้ ทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งเลย นี่คือ Single Stock ของ บี บี แอล ครับ นะครับ ซีรีส์ Z หมดสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น เอส ซี บี นี่ก็เป็น Single Stock ของ เอส ซี บี ซีรีส์ Z หมดปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อืม ผมก็เลยบอกก่อนว่า ถ้าเขาเทหุ้นใหญ่ แล้วเขา short ที เอฟ อี เอ็กซ์ หรือ Single Stock ของหุ้นนั้นๆ ขายหุ้น หุ้นก็ลง เขาก็สามารถทำกำไรตัวนี้ได้นะ นะครับ ก็เลยแจ้งก่อนนะครับ แล้วผมเดี๋ยวผมลองเช็คก่อนว่า K-Bank ของซีรีส์ปีหน้าออกหรือยังนะครับ ซีรีส์ปีหน้า ถูกไหม อ่านี่ครับ ซีรีส์ปีหน้า ถ้าผมจำไม่ผิดต้องเป็น H ก่อนเนาะ H เนี่ยเป็นช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม มกราถึงมีนานะครับ มันมีอายุสามเดือนนะครับ นี่คือ K-Bank ซีรีส์ H ปียี่สิบสอง นะครับ เขาก็สามารถ ถ้าเกิดเขามองว่าปีหน้ายังย่ออยู่นะ เขาก็สามารถ short K-Bank H ยี่สิบสอง ได้เช่นกัน นะครับ แล้วก็ บี บี แอล H ยี่สิบสอง อ่ะก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็มีแล้วเหมือนกัน เห็นไหม นะครับ ก็ถ้าเกิดเขามองว่า บี บี แอล จะย่อถึงปีหน้าเขาก็สามารถ short ใน ในซีรีส์ H ปีหน้าได้นะครับ เอส ซี บี เอช ยี่สิบสอง ก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ข่าวดีในด้านบนเนาะข่าวดีในแนวต้านนะครับ แล้วจะบอกก่อนว่า ไอ้ที่ผมพูดถึง single stock ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ทั้ง แซด ยี่สิบเอ็ด กับ เอช ยี่สิบสอง เนี่ย มันมีสินค้า block trade ด้วยนะ มันมีสินค้า block trade ด้วยนะครับ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกระดาน block trade แล้วเข้ามายุ่งตรงนี้ยังไงเขาก็ต้องเอาลง ถ้าเกิดเขาเขาเล่น short block trade นะครับ หุ้นใหญ่เนี่ย block trade ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะน่าจะบังคับ ยี่สิบ สัญญานะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นแบบหุ้นเล็กหุ้นกลางเนี่ยจะบังคับร้อยสัญญา อืมนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่รายใหญ่เขาทำกำไรในรอบแต่ละรอบได้เยอะนะนะครับ ในกลุ่ม block trade กับ single stock นี่ไม่รวม ที เอฟ อี ซี นะ ไม่รวม ที เอฟ อี ซี นะครับ ก็สรุปไปของ K-Bank เนาะนะครับ K-Bank นะครับ นะครับโซนปลอดภัยก็บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็น บี บี แอล นะครับ บี บี แอล เนาะโซนปลอดภัยก็บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอส ซี บี นะครับ โซนปลอดภัยก็บอกไปแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าช่วงนี้เป็นเป็นโซนแนวต้านของกลุ่มแบงก์ใหญ่ สาม ตัวแล้วนะครับ คนที่มีทุนสูงที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ก็ก็แบ่งเทคกำไรบ้างครับ แล้วก็ถ้ามันหลุดแนวรับหลังพิงฝาที่แจ้งไปก็ก็ถอยก่อนเนาะนะครับ ก็ถอยก่อนเนาะ เพราะว่าตลาดก็ยังไม่ดีนะครับ ตลาดที่มันจะลงได้มันไม่ได้ลงด้วยเพราะตัวเอง มันลงเพราะว่าหุ้นเซ็ตร้อยกับเซ็ตห้าสิบย่อนะครับ ถ้าเขาจะเอาตลาดลงเขาก็ต้องย่อหุ้นพวกนี้ก่อน ถูกไหมนะครับ มันเป็นมันเป็นเกมราคา มันเป็นตลาดมายานะครับ มันเราต้องรู้ถูกรู้แพง รู้แนวรับแนวต้าน รู้ในกรอบปัจจุบัน เราจะได้รู้ว่าเออเก็บโซนไหนที่มันปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ